อ๋อนี่อะไรเราเป็น NPC หรอ อ๋อ ถ้าพี่เป็น NPC พี่จะต้องทำตัวให้กลมกลืนกับพวกบอทพวกนี้นะคะ เพื่อไม่ให้นายอำเภอมันยิงเราตายนะคะ มันจะรู้ไหมวะเนี่ยเฮ้ยเราก็ไม่ค่อยเนียนด้วยสิคุณผู้ชมเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนสงสัยว่ะ สงสัยแล้วเปล่าวะไม่ใช่นะคะโอ้ยมีเพื่อนเราตุยแล้วโอ้ยเพื่อนเราโดนยิงตุยนะคะ เฮ้ยเราจะเนียนพอไหมวะ เราจะเนียนพอมะนี่เดินไวไปเปล่าวะคะพี่เดินไวไปไหมไม่ไหวนะคะเออไม่ไหวไม่ไหว เดินขึ้นบ้านไปนะคะเราจะต้องทำอะไรอ่ะเราจะต้องไปขโมยของใช่ไหมคะ พี่ก็จำไม่ได้ด้วยอุ้ยเดี๋ยวก่อนมีคนมีคนอยู่ไหนวะเอ้ยเล่นไงในอำเภออยู่นู่นนะคะ เราจะไปหาในอำเภอดีไหมไม่ไปนะคะกลัวเฮ้ยมีคนตายอยู่ในนี้หรอ ไปค่ะเดินไปต่อนะคะเดินไปต่ออย่าหยุดยั้งอันนี้อะไรอันนี้เพื่อนอุ้ยโดนยิงเฉยไอ้ โดนยิงเฉยเลยเอาเป็นอาชญากรอีกแล้วหรอเล่นไม่ค่อยเป็นว่ะคุณผู้ชมพี่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยว่ะโอเคทำตัวกลมกลืนนะคะอันนี้มียางอยู่หรอเราทำอะไรอ่ะเราต้องทำเนียนๆก่อนคุณผู้ชมทำเนียนๆก่อนนะคะหุ้ยในอำเภออยู่นู้นหรอเราสามารถเดินหลบหลีกและหลีกเลี่ยงมันได้เปล่าวะ คือน่ากลัวนะคะหุ้ยนายพลนายพลนายพลอย่านะพี่พี่อย่ายิงหนูนะคะ พี่อย่ายิงหนูนะคะหนูคือ NPC นะคะหุ้ยกูตื่นเต้นมากเลยว่ะ อ๋อมันจะมีตัวเราอุ้ยเรามีคนมีการมองเห็นด้วยหรออุ้ยอุ้ยมีมีการมองเห็นด้วยนะคะไปแล้วเข้าไปในนี้ค่ะเอ้ยโดนยิงโอ้โหแล้วมันรู้ได้ยังไงวะเป็นอาชญากรอีกแล้วโอ้โหกูก็จะเล่นผ่านไหมเนี่ย <laughs> โอ้ด่านนี้ด้วยนะคะด่านนี้คือแบบฉันแบบเซ็งสุดๆนะคะบอกเลย เล่นยากมากนะคะอันนี้อะไรนี่คือเป้าหมายที่เราจะต้องไปใช่ไหมอะไอ้ที่มันเป็นลูกศรปืนนะคะอุ้ยนายพลมันมันเดินมาว่ะ พี่อย่านะคะพี่ พี่อย่านะคะลงไปค่ะลงไปค่ะอันนี้คือเพื่อนเราเปล่าวะเฮ้ยมันรู้งานว่ะมันเป็นเพื่อนเราเปล่าคะไม่รู้นะคะ นี่ค่ะตรงหน้าเคาน์เตอร์นี่นะคะตรงหน้าเคาน์เตอร์นี่เป็นหนึ่งตรงนี้ได้ปะกดไปนะคะทำงานไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บหวังว่านายพลยังไม่มานะคะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยโอ้ยนายพลนายพลอยู่นู่นน่ากลัวเราจะต้องคอยหลบหลีกนะคะตรงนี้ก่อนตรงนี้หรอเปียโนทำอะไรได้อะ เคาะหรอเราต้องมาตรงนี้ก่อนใช่ไหมโอเคเราต้องไปเป้าหมายที่เขาบอกนะคะอยู่ไหนข้างในนะคะเออเลิศนะคะข้างในหวังว่านายพลจะไม่อยู่นะคะไปยังมีเพื่อนเราอยู่ ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยค่ะยังไงต่อไปค่ะลุยต่อนะคะนายพลอยู่ไหนวะอุ้ยนายพลอยู่นี่นายพลอยู่นี่พี่พี่พี่ใจเย็นนะคะหนูคือเอ็นโหชิบหาย มันยิงโป้งเลยอ่ะเอ้ยพี่ ยังไม่ทันอะไรเลยนะคะมันยิงโป้งเลยอ่ะ ไอ้นี่มันตัวตึงจริงๆนะคะเนี่ยมันเล่นกันเป็นนะคะอ่ะดูตัวดูตัวฉัน มันรู้ได้ยังไงวะมันน่าจะสังเกตการเดินแน่เลยคุณผู้ชมเพราะว่า NPC มันจะไม่เดินกลับไปกลับมาใช่ไหม น่าจะใช่แหละนะคะ มันอาจจะรู้แบบว่า NPC มันไม่เดินกลับไปกลับมานะคะไอ้พวกเล่นบ่อยๆเนี่ยมันจะรู้ตัวนะคะอ่าตายค่ะสมน้ำหน้านะคะ นี่เรียบร้อยจบเลยเป็นยังไงล่ะฮ่าฮ่า ไอ้นี่ชนะอีกแล้วเหรอไอ้หัวขาวเนี่ย เฮ้ยมึงเล่นเก่งจังวะอาชญากรอีกแล้ว กูเป็นอาชญากรอีกแล้วโอ้โหแล้วกูจะเล่นเป็นไหมเนี่ย เล่นยากด้วยสิคุณผู้ชมนะคะ เล่นยากจริงไม่ได้อิงนิยายนะคะบอกก่อนพี่ว่ามันพี่ว่ามันสังเกตการเดินเว้ยพวกเนี้ยมันเล่นมันเล่นบ่อยๆมันจะรู้นะคะไปไปหาตามเป้าหมายของเรานะคะไปค่ะเลิศๆนะคะโอเคไปกดกดเสร็จแล้วเราก็เดินกันต่อไปนะคะ เดินกันต่อไปนะคะห้ามเดินล็อกแรกห้ามเดินบุดบิดนะคะบอกก่อนนะคะ มันรู้นะคะพี่ว่าตอนจบมันต้องไอ้นี่แน่เลยว่ะคุณผู้ชม เหมือนว่ายังไงอะ มันจะมีการบอกนะคะว่าใครอู้ยใครวะเนี่ยกระตุยกระจายนะคะ กระตุยกระจายนี่ค่ะเป้าหมายของเราต่อไปนะคะเดินไปตรงนู้นโอ้ยมีมีรูปเราด้วยค่ะหัวนะคะเหลือสามคนเท่านั้น ไปเนียนๆนะคะแบบเนียนๆเลิศๆนะคะไปทำงานต่อไปนะคะอุ้ยเดี๋ยวต้องกดค้าง อุ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรออุ้ยงานอันนี้นานว่ะไปค่ะ ไปค่ะลุยกันต่อนะคะ ไปค่ะไปค่ะโอ้ยเดี๋ยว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 มันเนียนไหมเนี่ยมันเนียนไหมเนี่ยมันเนียนไหมเนี่ย ซ้ายมือหวังว่ามันจะไม่รู้ เสี่ยวอยู่นะคะเสี่ยวอยู่นะคะเอ้ยเดี๋ยวก่อนมันจ้องมันจ้องมันจ้องเรามันจ้องพี่นะคะมันจ้องพี่นะคะ เฮ้ยมันรู้ว่ะไอ้นี่มันเป็นงานจัดๆเลยว่ะ อ้าวอยู่ด้านในนะคะเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้โอเคไปรอบนี้รอบนี้มันไม่รู้นะคะรอบนี้พี่ว่าหวังว่าพี่จะชนะนะคะพี่ต้องแกล้งเดินไปก่อน เดินแบบเดินแบบแอบแอบนะคะไอ้นั่นมันเหลือหัวใจดวงเดียวนะคะถ้ามายิงพี่โป้งเดียวมันรู้เลยนะเนี่ย ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ขวามือนะคะไอ้นี่มันเหลือหัวใจอันเดียวมึงอย่ายิงผิดนะมึงอย่ายิงมั่วนะอย่ายิงนะคะ พวกนี้มันดูสังเกตโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยวิ่งเหรอ วิ่งต้องวิ่งเลยใช่ไหมอะ ไปค่ะทำงานค่ะ เรียบร้อยรอบนี้การชนะคะพวกเราชนะหรือเปล่า yes ตอนนี้ฉันชนะนะคะโอ้ในที่สุดฉันก็ชนะ <laughs> นะคะชนะสักทีเนาะโอ้โหหลังจากที่ตายมาสามสี่รอบแล้วนะคะเออยังเล่นไม่ค่อยเป็นไงคุณผู้ชมเออพี่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะ อาชญากรอีกแล้ว กูเป็นอาชญากรอีกแล้วโอ้โหกูเป็นจนเบื่อแล้วเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ยแล้วมันเดินไวด้วยอ่ะแล้วงี้ NPC มันจะรู้ไหมเนี่ยนะคะมันเดินไวด้วยประเด็นเดี๋ยวมันจะรู้ไหมเนี่ย มันจะรู้ไหมเนี่ยโอ้โหกึกกึกกักกักเดินกึกกึกกักกักนะคะโอเคไป ไปค่ะเราวิ่งไวด้วยสิอุ้ยมันยากนะคะวิ่งไวแบบนี้นะคะมันทำให้มันทำให้รู้นะคะเออเราเดินวนไงดูดิมันทำให้น่าสงสัยขึ้นนะคะดูดิมันเดินวนไงคุณผู้ชมเข้าใจป่ะเออมันเดินวนนะคะเรียบร้อยต่อไปงานต่อไปนะคะไปไปแกล้งเดินก่อนแกล้งวิ่งแกล้งวิ่งก่อนนะคะดูก่อนว่าภารกิจของเราคืออะไรนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนะคะงานของเราอยู่นู่นเดี๋ยวก่อนไปทางไหนวะทางนี้ ไปค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะไปทำงานต่อนะคะซ่อมคอมพิวเตอร์นะคะขโมยของสิ ขโมยมอเตอร์คอมพิวเตอร์นะคะเออ เรียบร้อยค่ะไปไปค่ะไปค่ะหวังว่าหวังว่ามันจะไม่รู้โอ้ยกูโดนยิง <laughs> มันรู้ได้ยังไงวะเดินชนแน่เลยคุณผู้ชม พี่ว่ามันสังเกตตอนที่พี่เดินชนแน่เลยอ่ะไอ้พวกนี้มันรู้มากนะคะ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาในอำเภอครับผมนี่สังเกตใครดีวะไอ้นี่ไหมไอ้นี่ไหมคนถือดาบไหมสังเกตสังเกตคนถือดาบนะคะ อ่ะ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 อุ้ยไม่ได้ว่ะ ตายนะคะเสียหนึ่งชีวิตนะคะโอ้โหแล้วก็คิดมากเกินไปนะคะ เฮ้ยไอ้นี่มันโอ้ยมันตีเรานะคะมันตีเราไอ้นี่มันตีเรา เดี๋ยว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 มันตีนะคะมันตีนะคะเฮ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้วไปไหนมึงไปไหนเฮ้ยมึงไปไหนเฮ้ยมึงไปไหนวะไอ้นี่ปะวะไม่ใช่แล้วไอ้คนที่ตีฉันมันไปไหน มันหายไปไหนแล้วมันเก่งว่ะเฮ้ยไอ้นี่ปะวะ ไอ้นี่แน่เลยกูว่ากูว่าแล้วมันตีหัวกูอีกแล้วเฮ้ยมันเล่นเก่งว่ะไอ้นี่มันเล่นเก่งว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันไปไหนแล้วล่ะอ้าวแล้วปืนลั่น แล้วปืนลั่น <laughs> โอ้โหกูจะบ้าอ๋อพี่รู้แล้วที่มันเล่นผ่านเพราะว่ามันตีไงเออมันตีหัวนายพลไงมันเก่งแล้วมันเล่นเก่งว่ะไอ้เนี่ยไอ้หัวขาวเนี่ยคุณผู้ชม เออมันเล่นเก่งจริงนะคะ เอาล่ะคุณทุกคนวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะวันนี้ก็ไปละใครรับชมจนจบอย่าลืมคอมเมนต์นะคะเออเดี๋ยวพี่จะส่งหัวใจไปแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะนี่ไปละบ๊ายบาย